สวัสดีครับ ลุงกับป้ามาแบ่งปันคลิปนี้ครับลุงจะได้นำประสบการณ์เรื่องรองเท้าคู่โปรดหรือรองเท้าคู่ใจ มาเล่าให้กัลยาณมิตรที่ติดตามชมเพื่อได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับลุงจะพูดถึงรองเท้าออกกำลังกายหรือรองเท้ากีฬานั่นเองนะครับ หลายๆท่านอาจจะตัดสินใจเลือกรองเท้ากีฬาโดยการเลือกที่รูปทรงสีสันหรือแม้กระทั่งแบรนด์ดังๆนะครับแต่ลุงตัดสินใจเลือกคู่นี้ครับเป็นเพราะอะไรไปดูครับนี่ รองเท้าคู่นี้สีสันไม่สวยครับรูปทรงอาจจะไม่สะดุดตาถูกใจในตอนแรกแต่มันทำให้ชีวิตลุงได้เปลี่ยนหลังจากที่ 13 ปีที่ผ่านมาคุณหมอห้ามลุง ออกกำลังกายโดยการวิ่งครับแต่เมื่อเจอรองเท้าคู่นี้ทำให้ลุงลุกขึ้นมาจ็อกกิ้งได้อย่างสบายๆ ในวัยเด็กลุงค่อนข้างขัดสนมากครับแต่ก็ชอบเล่นกีฬา ไม่มีรองเท้าที่จะเล่นกีฬากับเพื่อนๆครับต้อง ถอดรองเท้าวิ่งเตะบอลแทบทุกวันก็ว่าได้ครับ แต่พอช่วงที่เรามีเงินเดือนเราก็ไม่ได้ให้ความสำคัญเกี่ยวกับการเลือกคุณภาพของรองเท้าแต่ก็ยังเล่นกีฬาอยู่นะครับก็เป็นรองเท้าผ้าใบทั่วๆไปทำให้ข้อเข่าของลุงเสื่อมครับหลังจากที่เล่นมาหลายปีนะครับ จนคุณหมอต้องห้ามลุงที่จะออกกำลังกายโดยการวิ่งเด็ดขาดเลยทำให้ชีวิตเปลี่ยนไปครับเมื่อ 12-13 ปีที่แล้วก็ทำให้ลุงต้องมารื้อฟื้นขึ้นใหม่เมื่อเจอรองเท้าคู่โปรดนะครับ ลุงก็ต้องขอขอบใจเจ้าลูกชายนะครับที่เขาไปสรรหารองเท้าออกกำลังกายรองเท้ากีฬามาให้ลุงได้สวมใส่ครับเป็นรองเท้าคู่โปรดในการออกกำลังกายจ็อกกิ้งอย่างมีความสุขครับโดยเฉพาะในสถานการณ์ ทุกวันนี้ที่มีการระบาดเชื้อไวรัสโควิด -19 อยู่กับบ้านช่วงเช้าก็ได้ออกกำลังกายเช้าหนึ่งก็3กิโลบ้าง4กิโลบ้างนะครับตามสภาพอากาศแล้วก็ความพร้อมของร่างกายในช่วงสูงวัยนะครับ ครับก็ขอเป็นกำลังใจในช่วงสถานการณ์เช่นนี้ก็ขอเชิญชวนกัลยาณมิตรมาออกกำลังกายโดยการจ็อกกิ้งหรือการเดินครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสวัสดีครับ